สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้นะคะหยิบเอาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นตัวที่ว่าเห็นรีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ลองแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นโปรจาก Lazada ที่ผ่านมาพอดีเขาลดราคาค่อนข้างเยอะนะ ก็เลยกดมาลองเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Nivea Luminous 630 Spot Clear Treatment นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีรีวิวกันแบบว่ากระหน่ำมากๆเลยว่าเขาสามารถที่จะลดฝ้าแดดสะสมได้จริงนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยวาเป็นคนที่ไม่ได้มีฝ้าแบบเห็นชัดเจนที่ผิวนะคะ แต่ว่าเคยไปตรวจสภาพผิวมานะคะ ก็เห็นอยู่ว่าใต้ผิวเรานะคะ ก็คือจะมีเป็นฝ้าหรือว่าเป็นพวกจุดด่างดำที่แบบพร้อมผุดออกมาตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้มองเห็นชัดเจนนะคะ แต่ว่าวาเป็นคนที่เอาตรงๆเลยไม่ค่อยได้ทากันแดดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบสะสมเรื่อยๆแน่ๆนะคะ ก็คิดว่าใต้ผิวมีก็เลยคิดว่าเหมาะที่จะลองตัวนี้นะคะ ซึ่งมันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นที่เขาเคลมว่าเขาจะกำจัดพวกฝ้าได้ด้วยนะคะ ก็คือตัวอื่นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะใช้กรดนะคะในการลอกผิวนะคะ ให้มันแบบว่ากำจัดพวกผิวชั้นบนที่เป็นฝ้าออกไปนะคะ ซึ่งมันก็จะเห็นว่ามันจะเป็นด่างๆดวงๆขาวๆสำหรับบางคนที่แบบว่าเคยใช้ผลิตภัณฑ์แบบนั้นมาก่อนนะคะ อาจจะเห็นบางคนจะแบบว่าเป็นดวงๆคือมันลอกออกจริงมันขาวจริงแต่มันขาวเป็นดวงๆมันก็คือไม่โอเคนะคะ หรือจะเป็นวิธีเลเซอร์ก็เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่ารอยขาวๆด่างๆเหมือนกันเลยทุกคน ซึ่ง Nivea เขาก็เลยคิดค้นเป็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมานะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นสาร whitening ที่เป็นแบบเอกสิทธิ์ของทาง Luminous 630 โดยเฉพาะเลยนะคะทำให้ฝ้าดูจางลง ดูตื้นขึ้น ดูแบบอันเล็กลงอ่ะทุกคน ปลอดภัยนะคะผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะจัดการถึงต้นตอลดเลือนจุดด่างดำและฝ้าจากแสงแดดสะสม 10 ปีได้เลยนะคะ ซึ่งเขาจะเห็นผลใน 4 สัปดาห์ แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใดๆนะคะ แล้วแน่นอนก็คือจะไม่มีพวกจุดด่างขาวที่หน้าเราด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นครีมไม่ได้แบบว่ามากัดผิวเราอะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งนี่แหละมันจะมีให้อ่านอยู่มากมายนะคะ อยู่ข้างๆกล่องนะคะ ว่าก็ดูจากข้างๆกล่องนี้แหละ แล้วดูจากรีวิวคนอื่นว่าคนที่เป็นกระแบบชัดๆมันสามารถที่จะหายได้จริงนะคะ แพ็กเกจผลิตภัณฑ์นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาจะมี 2 ด้านด้วยกันนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีขาวเนาะแล้วก็ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ แต่เวลาเราปั๊มออกมานะคะ เราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเนื้อครีมออกมา2สี2ด้านด้วยกันนะคะ ตอนแรกว่าเข้าใจว่ามันจะมีความชุ่มชื้นแล้วมันก็จะหนักหน้าใดๆหรือเปล่านะคะเพราะเขาดูแบบว่าเข้มข้นแต่จริงๆแล้วพอเกลี่ยแล้วเห็นป้ามันจะหายไปเลยแล้วซึมผิวง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งโอเคมากๆเลยว่าชอบเนื้อครีมเขาแบบว่าไม่หนักหน้าจนเกินไปนะคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวหายไปเลยแบบนี้นะคะ ดูสิมันจะได้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ ตัวนี้มีน้ำหอมนิดนึงนะสำหรับใครที่แบบ concern เรื่องน้ำหอมอะไรประมาณนั้นเนาะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะไวต่อ ไวต่ออะไรสักอย่างที่อยู่ในครีมอะถ้าสมมติว่าวาใช้แล้วแบบสิวขึ้นหรือแบบผื่นอะไรเงี้ยเวลามันไม่โอเคจริงๆอะของว่ามันจะขึ้นทันทีหลังจากที่ใช้แบบแค่แบบ24 ชั่วโมงเลย แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นฝ้าแล้วก็เคยลองหลาย ๆ ตัวมาแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผลหรือว่าอาจจะเห็นผลแต่มันมีความด่างก็อยากให้ลองเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะทำให้หน้าดูกระจ่างใสได้จริงนะคะในเรื่องของฝ้ากระใดๆอย่างที่บอกเลยว่าวาไม่ได้มีเห็นชัดนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเขาก็ทำให้วารู้สึกผิวมีความแบบกระจ่างขึ้นมาแล้วก็มีความแบบว่าเรียบเนียนนะสิวไม่ขึ้นไม่เป็นผื่นว่าโอเคมากๆแล้วนะคะ แต่ใครที่เป็นฝ้าเนี่ยวาอยากให้ลองเลย เพราะว่ามันดีกว่าจริง ๆ ตรงที่มันไม่เป็นดวงเป็นด่างๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคเลย happy มากๆนะคะ แล้วก็ความที่เป็น Nivea นะ เป็นผลิตภัณฑ์ระดับโลกนะทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้เลยนะคะ ซึ่งวาได้ถ่ายเก็บเอาไว้ให้อาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนนะคะ ผ่านทางรูปถ่ายนะคะ ว่าแบบก่อนใช้เป็นแบบนี้แล้วก็หลังใช้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยด้วยการที่ดูด้วยตาเปล่าวามีความรู้สึกว่าหน้ามีความใสขึ้นชัดเจนเลยคือรู้สึกว่ามันใสขึ้นผิวดูแบบว่าสุขภาพดีขึ้นประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของจุดด่างดำช่วงนี้ว่าไม่ได้เห็นชัดมากรอยทรงรอยสิวหรืออะไรก็ไม่ได้เห็นชัดมาก แต่ก็ รู้สึกว่ามันมีความกระจ่างใสมีความเต่งตึงขึ้นดูแบบว่าดูผิวใสนะคะ ช่วงนี้ดูไม่ค่อยมีปัญหาผิวอะว่างั้นเหอะหลังจากที่ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ว่าใช้ตัวเดียวเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้เป็นแบบไอ้นู่นนี่ลงก่อนอะก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลย แล้วก็ทากันแดดนะคะ ซึ่งเขาแนะนำให้ใช้คู่กับกันแดดของเขาด้วยนะคะ ซึ่งก็ว่าไม่ได้เอาอันนั้นมานะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็น่าใช้ดีแล้วก็ราคาโอเคด้วยนะ ก็ไปหาดูได้นะคะ แต่ว่าเขาแนะนำสำหรับใครที่แบบมีความแบบ concern ที่จะแก้ปัญหาเรื่องฝ้าจริงๆ นอกจากที่ใช้ทรีทเมนต์ที่มีประสิทธิภาพแบบนี้แล้วก็อย่าลืมกันแดดด้วยนะคะ จะได้ช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะอ่ะก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยววาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะคะ เป็นโปรโมชั่นของทาง Lazada นะคะเผื่อจะกดไปแล้วก็ได้ราคาพิเศษแบบวานะคะ ซึ่งออกใหม่ๆวาก็เห็นราคาค่อนข้างสูงอยู่นะตัวนี้แต่ว่าพอได้โปรแล้วก็รู้สึกว่าจับต้องได้ แล้วพอเวลาใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคราคาสมเหตุสมผลอยู่นะคะ กับผลลัพธ์ที่ออกมานะคะ ใครที่สนใจหรือใครที่เป็นฝ้าแล้วอยากลองนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยววาทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะดูใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ